เอาล่ะท่านผู้ชมฮะผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงประสบปัญหาแบบเดียวกันกับผมที่เจอมาก่อนหน้านี้ในการลง raid นั่นเอง raid แม่งลงโคตรยากเลยครับกว่าจะได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมจริงๆอ่ะจุดประสงค์เราหลักๆอ่ะคือการไปหาซงจินวูเว้ยคือเข้าไปเนี่ยไอไอด่านอ๋อผมลืมใส่ตัว ไอบ้าเอ้ย อ่ะใส่สักตัวหนึ่งนะฮะนี่ซงจินวูเนี่ยทุกคนแบบ คงอยากได้กันมากอ่ะอยากได้สุดๆอ่ะแต่ประเด็นคืออะไรรู้ปะไอเชี่ยแม่งลงอย่างยากเลยถ้าไม่มีเพื่อนลงอ่ะและไม่เล่นมืออ่ะเชี่ยลงยากมากเลยนะเอาจริงๆแต่ผมอ่ะเออได้ไปหาวิธี เอ เอฟ เค มาแล้วแหละแต่ผมยังไม่บอกตอนนี้นะครับแต่ผมจะมาบอกวิธีเล่นมือให้มันผ่านก่อนเออถ้าเล่นมือไม่ผ่านอ่ะอย่าหวังเลยว่าจะ เอ เอฟ เค ได้อ่ะเออจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงนะเนี่ยทุกคนอ่ะนะ ถ้า ทุกคนเนี่ยอยากได้ตัวซงจินวูตัวนี้เนาะ มันต้องลงตรงนี้ไงลง raid Act สามนะ Act หนึ่ง Act สองเล่นง่ายครับเล่นง่ายมากแต่ Act สามเนี่ย มันไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะทุกคนอย่าลืมดูด้วยดูด้วยนะมันไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี แต่ว่ามันมีสิทธิ์ได้ซงจินวู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วมันโหมด Nightmare <laughs> มีแต่โหมดโหมด Nightmare เท่านั้นด้วยนะคือลงโคตรยาก ยากมากๆอ่ะเตรียมตัวกันก่อนนะครับว่าเราเตรียมตัวกันยังไงในการลงเนาะอย่างแรกเลยนะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยไปหาสิ่งนี้มาก่อนเลยคืออิจิโกะครับ อิจิโกะนะอิจิโกะอยู่ใน Legend Stage นะครับ Legend Stage ตัวนี้ Dark Hollow Act สามนะครับไปหาแล้ว Evo มาให้เรียบร้อยนะ Evo แล้วก็ปั้นดาวสามดาวให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นลงไม่ไหวนะบอกไว้ก่อนเลยนะครับนี่เห็นไหมผมเนี่ยปั้นสุดละก็เกือบสุดทุกอย่างแล้วนะครับ อันเนี้ยเห็นไหมถ้าใส่อันนี้เข้าไปอีกอะ ถ้าทำให้มันเป็นสามดาวเองเนี่ยคือ จะได้พวก status อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะฮะ อย่าลืมมาทำกันด้วยไม่งั้นตายนะฮะตายตายอย่างเดียวบอกเลยแล้วก็โบลี่ผมเนี่ยแนะนำเป็นโอ้ยเกลือโว้ยขี้เกียจหรือไอดีแล้วเนี่ยทำไงดีวะไม่ห่วงน้องชายร้าน BewPaKorn เรามีไก่ angel ให้และไม่ใช่แค่นั้นไก่ demon เราก็มีและถ้ามันยังไม่พอสำหรับทุกคนแล้วก็เอานี่ไป ผมให้ทั้งร้านเลยร้าน BewPaKorn ผมชอบที่สุดนี่เป็นการเติม Robux หลาย rate หลายราคาสุดคุ้มเกมอื่นๆร้านนี้ก็ทำนะกดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยเคยไหมเล่นเกมจนแบตหมดแบตเสื่อมเครื่องร้อนจะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือเหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืนต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตามเสียกันแค่ละสิบบาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสองคู่เทพนะครับผมเรียกว่าคู่เทพแล้วกันเป็นอิจิโกะ โบลี่ แล้วก็ตัว sup สองตัวตัว sup สองตัวเนี่ยผมเอานี้ออกกันโซจิวูออกกันผมจะใส่เป็นคิรัวนะครับ คิรัว อิจิโกะโบลี่เป็นสามตัวที่ผมเนี่ยใช้ประจำนะครับใช้ประจำ แล้วก็ตัว sup สองตัวจะมีนี่ครับไอดอล ไอดอลกับ อุลอุลเอ่อโอริฮิเมะนะตัวนี้ ผมอยากจะใส่เป็นสองตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงเงินอีกตัวหนึ่งชึบเรียบร้อย นะตัว sup สองตัวถ้าจะลงคนเดียวนะลงคนเดียวให้ผ่านอะคือมันมันจะยากตรงนี้แหละเรื่องของการจัดตัวจัดนู่นนี่นั่นและผมเนี่ยจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยรีหา buff ลุงให้ได้อย่างน้อยเนี่ยสองตัวเลยนะ buff ลุงเนี่ยสำคัญมากๆนะครับถ้าไม่มี buff ลุงเนี่ยไอ้เหี้ยบอกเลยว่าซีแง่แก่นะลงยากโคตรๆเลยแหละ เนี่ยผมก็บังเอิญได้มาพอดีนะครับพวก Blessed นี่ก็ ถามว่าดีไหมอ่ะมันก็โอเคนะเพราะว่ามันมัน heal อ่ะแต่ผมแนะนำเป็น Slayer ดีกว่าถ้าไม่เอา buff ลุงนะถ้าไม่เอา buff ลุงเนี่ยจะแนะนำเป็น Assassin ไม่ก็ Slayer นะครับให้มันโอกาสตีพวกนี้เออได้ damage เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าใครแบบไม่ได้ buff ลุงนะก็แนะนำเป็น Assassin กับตัวของ Slayer นะครับ Assassin Slayer นะจำไว้จำไว้เห็นไหมผมก็ยังใส่ Slayer อยู่นะผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับให้มันเพิ่ม damage ในครั้งนี้ผมจะไม่ใส่โซจินบูมานะเพราะว่าเราจะมาหาตัวโซจินบูนะฮะ แต่ผมเนี่ยจะแนะนำให้ใส่เป็นไอดอลแล้วก็อุราฮิเมะ สองตัวนี้ต้องมีนะเป็นตัว sup ที่จำเป็นมากๆตัวหนึ่ง heal ตัวหนึ่ง buff นะฮะ คู่ๆกันไป เดี๋ยวผมลงให้ดูนะ จัดไปฮะเดี๋ยวจะบอกด้วยว่าวาง position กันอะไรกันยังไงนะเพราะว่า ตัวในเกมเนี่ยเล่นยากพอสมควรเลย เดี๋ยวไม่พอสมควรอะยากเลยแหละไอ้จริงๆโคตรยากนะฮะ เดี๋ยวผมลงให้ดู เอาละครับเริ่มละตอนนี้เฮ้ยกระตุกแล้ววะ โอเคให้เราเนี่ยวางตัวของบูมาไปก่อนเลยนะอย่างแรกถ้าใครมี buff กรีดเนี่ยจะดีมากๆนะเออผมกระตุกเลยวะค้างเลยวะ เฮ้ยไม่รู้แหละ โอเคไม่ค้างละเราก็วางไปก่อนนะครับดู gate ด้วยว่ามันมาตรงไหนมันมาตรงนี้ผมก็จะวางเป็นเอ่อตัวของอิจิโกะนะอิจิโกะอีโวนะครับดักไว้ก่อนเลยนะครับจะเน้นเราจะเน้นกันสองทางแรกนะเนี่ยบนขวาบนขวานะ โอ้ยไม่กระตุกอะเป็นเลยเนี่ยช่างมันไม่รู้แหละ โอเคนะก็จะ ปล่อยมาแล้วในลักษณะนี้ นี่วางซ้ายขวา ให้เน้นแบบหน้า gate อันแรกก่อนนะอย่างอื่นค่อยว่ากันนะเนี่ยแล้วเราก็ค่อยวางล้อมเนาะอ่ะนี่จะเป็นผมเนี่ยจะวางเป็นตัวของคิรัวสองแล้วก็ เป็นอิจิโกะสองก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยวางอิจิโกะเพิ่มดักหน้าตรงมันจะมี gate ตรงนี้อีกอันนึงนะเนี่ยเนี่ยเพิ่งมาเลยนะผมก็จะวางดักตรงนี้ฟึบอ่ะ แนะนำให้วางไว้แบบ gate มาทางไหนก็วางใกล้ๆทางนั้นนะจะดีมากๆครับ ปึ๊บแล้วก็ปล่อยปล่อยไปเสร็จแล้ววางเป็นโบลี่นะโบลี่วางเหลือทางตรงไหนก็วางตรงนั้นแหละอืม แล้วก็จะแนะนำเป็นตัวของไอดอลนะฮะไอดอลเนี่ยจะช่วยทำให้ฮิวแรงขึ้นนะเวลาแบบมันพักพักฟื้นอะไรเงี้ยเราก็วางไปก่อนแล้วก็อุราฮิเมะอีกสักตัวหนึ่งนะก็เน้นวาง gate gate มันมาหนักตรงข้างหน้าอย่างเงี้ยเราก็วางไปนะครับผมก็จะเน้นวางระหว่างสองทางนี้นะฮะ พอสั่งของทางนี้อันตรายนะวางอุราฮิเมะอีกตัวหนึ่งเอาไว้ฝั่งตรงข้ามกันแล้วกันอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อ่าโอเคนะลักษณะประมาณนี้เสร็จแล้วก็อัปเกรดอัปเกรดได้เลยนะ buff ลุงเนี่ยใครมีถือว่าโชคดีมากๆครับโดยเฉพาะแบบเอ่อ Ethereal อะไรเงี้ยโบลี่ Ethereal เนี่ยบอกเลยว่าโกงมากนะโคตรโกงเลยแหละ แล้วก็ปล่อยไปครับปล่อยไป ปล่อยไปเรื่อยๆผมเนี่ยจะแนะนำให้กด auto อัปเกรดอย่างนี้นะคือตัวของบูมาเนี่ยอัปเกรดหกไปเลยนะครับอัปเกรดหกเลขยิ่งเยอะคือยิ่งยิ่งสำคัญนะเลขยิ่งเยอะยิ่งมาก่อนประมาณนี้ แล้วก็จะอัพเป็นตัวของอิจิโกะสักตัวหนึ่งกับโบลี่สักตัวหนึ่ง อิจิโกะกับโบลี่นะครับผมจะอัพขึ้นมาเป็นระดับห้าแล้วกันคือถ้ามันอัพเป็นบูมาเนี่ยตันแล้วเนี่ยมันก็จะมาอัพสองตัวนี้แหละนะ ฟึบแล้วก็อิจิโกะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นระดับสี่อ่ะระดับสี่ อ่ะถ้าทุกคนแบบอยากปล่อยอยากปล่อยฟาร์มนะปล่อยแบบปล่อยเลยอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อัพอึ๊บสองอันนี้เป็นสามทีละสองตัวนะทุกคนแนะนำเป็นทีละสองตัว อึ๊บ สามอันนี้ก็สอง สองนะฮะ อันนี้ก็หนึ่งอ่ะตัว buff เนี่ยอัพที่หลังก็ได้ไม่เป็นไรอัพทีหลังก็ได้ให้มันช่วยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะปล่อยไปสักพักนะผมก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยยาวๆนะทุกคนทิ้งไว้อย่างงี้ยาวๆ แล้วเดี๋ยวดูกันวิวห้าสิบตันหมดเลยนะทุกคนต้องห้าสิบตันทุกตัวนะครับอุราฮิเมะเนี่ย ไอตัวเนี้ยผมอ่ะไม่ได้อีโวนะจะแนะนำให้อีโวแทบทุกตัวเลยแหละ โบลี่อีโวแล้วอิจิโกะอีโวแล้วไอคิรัวอีโวแล้วตัวไอดอลผมก็อีโวแล้วนะครับไอดอลอีโวถ้าอีโวได้ทุกตัวเนี่ยจะดีมากๆในการฟาร์มในการฟาร์มคงฟาร์มของนะจะดีมากๆครับ ผมก็ลืมบอกไปเลย ถ้าอีโวมันจะเก่งขึ้นไปอีกนะจะยืนได้นานขึ้นเออจะ buff ได้ดีขึ้น skill เพิ่มขึ้นนะ ไปหาหาอีโวมาดีกว่าเดี๋ยวผมก็จะไล่ไปอีโวหลายๆตัวแหละเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่อ๋อสัก wave ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรละเพราะว่าผมเซตแบบมันอัพก็อัพของมัน auto แล้วนะมันก็ auto up ของมันละเนี่ยเดี๋ยวมันก็อัพขึ้นมาของมันเองแล้วผมจะตายก่อนไหมเนี่ย ผมจะตายก่อนไหมวะ เฮ้ยอย่า อย่า ตบมันก่อน ตบมันก่อน เร็ว อย่าให้มันได้อย่าให้มันได้เออเออเออโอเคโอ้ยเกือบเกือบขนาดผมแบบ buff มาขนาดนี้นะทุกคนยังยังแบบหายไปครึ่งหนึ่งอะแต่เดี๋ยวมันพอเริ่มอัพอะ พอเริ่มอัพตัวเดี๋ยวมันก็ดีแล้วแหละอ่ะอัพอิจิโกะก่อนถือว่าดีนะอิจิโกะนะ อิจิโกะมาก่อนถือว่าดี เพราะตัวมันเนี่ยแรงมาก แรงมากนะครับก็ปล่อยปล่อยไปเนี่ยมันจะก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละกลุ่มไอ้พวกนี้คือเอามายื้อไว้รออิจิโกะที่อัพแล้วอะเอามาตีนะจะดีนะฮะตัวถึกๆหน่อยก็ดี อัพมาถึกๆหน่อย buff ลุงได้หมดเด้งยิ่งดีแต่ถ้าไม่ได้ buff ลุงก็อย่างที่บอกไปครับ Assassin Slayer ประมาณนั้นให้มันเพิ่ม damage สักหน่อย reroll หาง่ายอยู่แล้วใส่โค้งใส่โค้ดแป๊บเดียวก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนขอ warp ไปตอนสักยี่แปดเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคก่อนที่มันจะไปถึง wave นู้นนะคือมันจะมีเอ่อแบ่งเป็นสามช่วงนะสำหรับผมในการเอ่อปล่อยฟาร์มไอตัว ปล่อยปล่อยเล่นไอด่านโซนจินบูเนี่ยคือมันมีช่วงต้นช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือช่วงกลางนะครับ ช่วงกลางเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าตัวเราเนี่ยต้องรับตีนได้ประมาณนึงแล้วก็ damage หนักพอสมควรนะครับต้องหนักมากเลยแหละเพราะว่าด่านมัน nightmare นะไม่ใช่ normal นะครับด่านมัน nightmare เลย ช่วงกลางเนี่ยคือช่วง wave ที่ประมาณสิบสองนี่แหละประมาณสิบสองอ่ะคือคนจะมาตายตรงนี้กันเยอะนะให้เราเนี่ยวางครบทุกตัวแล้วใช่ไหมพอเราวางครบทุกตัวมันต้องมีตัว up มาแล้วสักตัวหนึ่งเว้ยใน wave ที่สิบอ่ะ wave ที่สิบต้องมี up มาสักตัวแล้วเพราะว่าบูมานะเนี่ยน่าจะตันประมาณ wave เจ็ด wave แปดนะไอ้พวกนี้ก็ up ขึ้นมาบ้างละต้อง up ขึ้นมาบ้างเนี่ยโบลี่ผมก็เริ่มมาละเริ่มถึกเริ่มยืนได้นะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับช่วงกลางเกมเนี่ยคือทุกคนแบบอย่างนี้คือผมเนี่ยให้ทุกคนแบบปั้นตัวให้สุดทุกทางใช่ปะแล้วก็ใส่ buff เอพวกเพิ่ม damage ไม่ก็เพิ่มเอเลือดเนื้อหนาๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ตัว buff มาสองตัวไม่ใช่เพราะอะไรนะเว้ย คือช่วงกลางเกมมันจะตัวมอนเนี่ยมันเยอะ มันมันรับตีนไม่ไหวครับมันรับไม่ไหวนะ damage เราอาจจะถึงนะครับเลือดเราอาจจะถึกพอแต่มันละมันวิ่งเลยมาไงบางตัวแบบเราเก่งตัวเดียวอะแล้วแบบ up อยู่ตัวเดียวใช่ปะแม่งเก่งอยู่ตัวเดียวแล้วแม่งมามันมันมันเข้าทางเดียวใช่ปะเอ้ยมันจะบุญลุมอยู่ตรงนี้ส่วนไอ้ทางทางอื่นอ่ะมันก็มาลุมแทะบ้านเราอ่ะเออมันมันไอ้นี่ไม่ได้เว้ยเพราะงั้นอ่ะเราทำให้ base stat อ่ะคือไอ้ค่า stat พื้นฐานมันอ่ะ เออสูงมาตั้งแต่แรกเว้ยพอเวลาวางตัวไปครบๆอ่ะมันจะได้ยืนไหวนะ พอมันยืนไหวแล้วก็เอา buff มาช่วยเพิ่มอย่างพวกไอดอลเนี่ยไอดอลมันช่วยทำให้เพิ่มเลือดได้ดีขึ้นนะเพิ่มเลือดได้ได้ได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยอุราฮิเมะก็ช่วย buff ทีมนะให้แบบเออตีแรงขึ้นอะไรเงี้ยถึกขึ้นเนี่ยประมาณนั้นอ่ะมันทำให้ทีมเราเนี่ยยืนได้นานขึ้นแล้วมันจะยื้อไปถึงแบบท้ายเกมได้เว้ยส่วนท้ายเกมอ่ะคงไม่เป็นปัญหาละถ้าทุกคนแบบ up ตัวตันหมดแล้วอ่ะมันไม่ยากหรอกเว้ย เอาแล้วแล้วในที่สุดผมก็มาถึง wave ที่สามสิบโดยที่เลือดยังไม่เสียตั้งแต่กลางเกมกลางเกมมันสำคัญนะทุกคน ประมาณ wave สิบสองอ่ะต้องยืนให้อยู่นะ อย่างที่ผมบอกไปใครไม่รู้ย้อนกลับไปดูคลิปได้ว่าทำยังไงนะผมแบ่งช่วงมาแล้วคือช่วงต้นช่วงกลางช่วงหลังนะเลือดบอสเนี่ยประมาณแสนหนึ่งปุ้งทีเดียวอิจิโกะผมตบหายเลยเห็นไหมเออระเบิดปึ้งเท่านี้ก็จะชนะเป็นที่เรียบร้อย นะก็ใครได้ไม่ได้ยังไงบอกผมด้วยนะครับใครได้ซงจินวูมาแล้วสามตัวสี่ตัวโอ้โหผมยินดีด้วยครับ มาขิงได้ที่ใต้คอมเมนต์สำหรับผม NoobStar ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า